แล้วเด่นหากับศูนย์กับหาใส่กันรถ
เห็นว่ามือหนังเสีย
385บ่
ปล่อยห้าเด่นหา
อันนี้ขากล้องไผ
ของพี่ตรงเด่นหา
น้ำเดียว
ออกหาที่แล้วเมื่อนั้น
ติดตั้งเพื่อเอาน้ำกับอะไรเครื่องบนเครื่องล่างเนาะ
เอาลงไปมันคือว่า มันเป็นชั่วโมงคือเป็นบาท
ใจเย็นๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวรอพ่อเฮฮาก่อนค่ะ
มันสิเป็นเฮงแม่นบ่
เออ
เออ
ว่าสิถามหมู่เพิ่นอยู่เปลี่ยนคือของโตบ่
เป็นคือกันจ้า ของนิดก็เป็น
เฮงเลย
หาลางเทื่อก็กดโพสต์ไปแล้ว
มันเพิ่มใหม่เลย
วันนี้
เอาแม่ผู้ใหญ่มาถ่ายเด้อ มาถ่ายนำกันเลย
วันนี้เราก็ตามแนว
ถ่ายลงเลี้ยวน่ะ
อยู่ที่บ้านพ่อเฮฮาจ้า วันนี้มีตำลาวแซ่บๆ จากพ่อเฮฮา
เอ้า ตำลาวตัว
พาเอฟซีมาตามพ่อเฮฮาเนาะ เพราะว่าเห็นเรียกร้องกันหลายว่าแอดพามาเบิ่งพ่อเฮฮาแน่ว่าซั่น แอดก็พามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แอดพามาเบิ่งพ่อเฮฮาแล้ว
บ่อยากจะฝากมาเด้อ
ไลฟ์สด
ฮอดบ่ไปขายฮอดผลไม้
เลขเพิ่นเข้าเมิดเฮียน เลขธูปเพิ่น
โอ้
เฮาไปมื้อนั้นเพิ่นบ่ได้เอาเลขธูปให้เฮา
บ่ไป เขาเจ้าเข้าไปนั่นแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าไปกิน คิดละ 100
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตามทางช่องทางโตโตลาวพ่อเฮฮา วันที่ 19 นะครับ พี่น้อง ตามกันต่อนะครับ หลังจากวันพุธที่ผ่านมา 30
นี่มากด
ตรงๆ นะครับ
เดี๋ยวเอามาแจก
ห้างวดหกงวดแล้วนะครับพี่น้อง
เดี๋ยว
เมื่อนี้เมื่อที่ 6
อันนี้ก็
แม่นบ่ครับ
AI นี่
วันศุกร์นะครับ อาทิตย์ก่อนจันทร์พุธศุกร์เข้ามา วันจันทร์เมื่ออาทิตย์นี้จันทร์พุธเข้ามาแล้วนะครับ ความฝันอย่างเดียวนะครับพี่น้อง
แล้วแต่เฮาสิตูดสุกนี้
ฝัน ฝันล้วนๆ ฝันโดยที่บ่ได้ตียาว ฝันบ่ยาวนะครับ เอา
นี่สิเริ่มถ่าย
ตอนนี้เฮาก็คอยหาแป๊บนึงนะครับ
หันกล้องไปทางหมู่ก่อน จบแล้ว ตอนนี้
เพิ่นถ่าสลอสแลอยู่
ค่ะ ไปนะ ไปนะ กล้อง
พี่น้อง
มาช้าดีกว่า
เล่าไม่มา ไปหาสลอสแลอยู่ว่าซั่น
ค่ะ สลอสแลอยู่พี่น้องเอ้ย มา มาถ่านำกัน
นั่งถ่าข้าม
มา มาถ่านำกัน
ข้ามขัว
นั่งถ่าข้ามโขง
แม่นอยู่ใกล้ๆ พ่อเฮฮา พ่อเฮฮาก็บ่ทันได้บอก
ถ่าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ รอก่อน รอก่อน รอคือกันนี่แหละ จะนั่งรอทุกคน
ถ่าอยู่ซี่แหละ
ใช่ล่ะ เอฟซีมาไป เห็นแต่ทางหลัง เห็นแต่กะงอนพ่อเฮฮาบาดนี่
งอนบ่มีผมบ่ล่ะ
หัวล้าน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีแฟนช่องรัตมณี channel สู่คู่สุคนนะคะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ มาช้าดีกว่าไม่มา มาช้าดีกว่าบ่มาเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ตำลาวพ่อเฮฮา ปังปุริเย่พี่น้อง ปังแล้วปังอีก วันพุธเข้า 30 ตรงๆ นะคะ ตัวกัน บางคนก็ได้ บางคนก็บ่ได้
นี่ที่ภาษาตัวแตก
นะคะ เอาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์นะคะ ลาวพ่อเฮฮามื้อนี้ มาฟังจากปากกันสดๆ เลย พ่อเฮฮาเพิ่นจะว่าจั่งใด
ไปให้พ่อผู้ใหญ่เรามันไหม เรานำแน่
ไปนั่งไสล่ะพ่อเฮฮา
เอาจ้อๆ นี่
มันคือหกแท้ มันคือหกแท้
หกไม่เป็นไรหรอก
อุยุอาญะอยู่
เอาแม่ผู้ใหญ่เพิ่นก็สิถ่ายนำอยู่ดอกว่าซั่น เอาไปตั้งกล้องให้แน่บาดนี้ เบิ่งสาวสวย เบิ่งสาวสวย
สาวสวย
สาว
สาว AI สวยคือหยังนี่ สาว AI
นั่งใส่
กดไลค์กดแชร์เด้อจ้าพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์
สวัสดีนะคะ พี่น้อง FC นะครับ มาตามนัดตามรอคอยแล้วเด้อนะครับ
แม่นแล้วบ่ แม่นแล้วบ่
ไปห้านั่ง
เออ
มาช้าดีกว่าไม่มา
มื้อนี้สายแน่นะครับ สายแน่คึกคัก
เอามา
คึกคักหลายอย่าง
นั่นให้
พาหลานไป
นั่งใส่
นี่แม่เพิ่นสินั่ง
เดอะเมเยอร์
เจ้าสินั่งใส่ เจ้าคือเอาไปไว้ มันนั่นน่ะ แน่ไปนั่งนั่น พี่เอาออกมาพี่น่ะ
ใส่
นี่นั่งหม่องพี่
นั่งหม่องเก่านี่แหม
มุมหมานมื้อน่ะ
หม่องมันหมานนี่แหม
เอา
หม่องนี่มันหมานตัว
กำลังเตรียม กำลังเตรียมไลฟ์สด
ไปนั่งใส่ก่อน
นี่เด้
เอาใส่กล้องไปนำแม่ ให้เห็นหน้าหมู่นำแม่ แน่แม่ล่ะ
โอ้ย มืดไปหมดแล้วรถ
พากันหา
<laughs>
หาพ่อ
สูงโพด
หาพ่อเลย
สิยืนบ่ ยืนเท่านั่ง
นั่งตัวมันใหญ่อยู่ดิ เอาเปิงกล้องให้นะ
เอาลงอีกพักหนึ่ง
เอา
เอาลงอีก
เอาลงให้เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำก่อน
เนี่ย
บ่เป็นหยังดอก ขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึง เดี๋ยวล่ะ
ยับเข้าไปมันสินั่นโพด
ถ้ามาส้มค่ะ ตำลาวคือหยังบ่ทันเข้าใจที่
ตำลาวคืออะไร
บอกให้ยับเข้าไป บอกให้
พ่อเพิ่นเคยตำลาวค่ะ ตำลาวข้ามโขงค่ะ
ตำลาวข้ามโขงวันนี้ นะแม่ผู้ใหญ่เพิ่นยับเข้ามาเพิ่นตีนำนะ เพิ่นเป็นไอ้ครีเอเตอร์
เข้ามาใกล้ๆ
เดี๋ยวเพิ่นสิยามบาดนี้
นั่งนี่ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นสิยาม เอา สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่น้องเอฟซี บ่ว่าสิอยู่ทางเพจเฟซบุ๊ก บ่ว่าสิอยู่ทางยูทูบเนาะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่น้องเอฟซี แล้วก็ขอบคุณครีเอเตอร์ทุกช่องนะครับ เอา มื้อนี้อาจจะสายแหน่ ปกติแล้วก็มา 6 7 8 9 โมงเนาะ บัดมื้อนี้พ่อเฮฮาก็บ่ว่าง ไปต่างอำเภอเขาก็มา
ไปธุระของก็มาจ้ะ
ธุระของก็มานะครับ ผู้รอคอยก็รอคอย ผู้รอไลฟ์สด บ่เห็นไลฟ์สดก็โทรจนหูไหม้นะครับ มื้อนี้อย่าลืมว่าตำลาวพ่อเฮฮานี่ เป็นงวดที่ 6 แล้ว
งวดที่ 6
ครับ แต่เข้ามานี่ เป็นงวดที่ 6 แล้ว ลาวนั่นเข้ามาอยู่สี่ มันพลาดอยู่มื้อหนึ่ง ก็เลยเอาไปจัดรัฐบาลไทย ก็ถือว่าเข้า ก็เลยว่าพ่อเฮฮาจัดให้ไปแล้วห้างวด
คันหลุด คันหลุดก็ตามยาวฮอดไทยก็ว่าอยู่
เข้าห้างวดนะครับ มื้อนี้เป็นงวดที่ 6 ที่เป็นจั่งใดนั้นพี่น้องก็พิจารณาเอาเองนะครับ เพราะว่าพ่อเฮฮานี่ฝันอย่างเดียว ถ้าบ่ฝันก็คือบ่ได้นะครับ ถ้าฝันก็ที่แรกก็ เฮ้ย บ่ได้อธิษฐานอีหยังเด้ ก่อนนอนก็บ่ได้อธิษฐาน หังฝัน
ก็เป็นห่วงเป็นกังวลอยู่ว่า คือนอนต่างที่ ลาวสิฝันบ่น้อ
ไปนอนบ้านหลังในบ้าน มื้อนี้มื้อคืนบ่ได้นอนนี่ นอนบ้านหลังในบ้านพุ้น เลาะวัดปู่วิบูลย์เฮา จ้ะ ย่านบ่ทัน ย่านพาหลานไปบ่ทัน ว่านอนต่างถิ่น แต่ว่าก็ฝันคือเก่า วานสิบ่ฝัน ผู้ลางคนก็ว่ามันคือฝันดูแท้ มันคือถืกดูแท้
พ่อเฮฮาขอถามหนะครับ
ครับ
พ่อเฮฮาฝันแม่นมาโดนไปครับ
ปกติแล้วเคยฝันมาอยู่แต่โดนๆ พุ้นล่ะ
ครับ
เพราะว่าพ่อเฮฮาตะกี้ก็เคยลงคือกัน แต่บ่ได้เอาชื่อเจ้าของลง แปลงเป็นอาจารย์ใหญ่
โอ้ อันนั้นกับความฝัน
นั่นคือพ่อเฮฮาเด้น่ะ
ความฝันแม่นบ่ครับ
ฝัน
โอ้ ก่อนสิฝันแม่นนี่มีอิหยังเกิดขึ้นเนี่ยกับพ่อเฮฮาบ่ครับ
บ่ เพิ่นก็ฝันเอง บ่ได้อธิษฐาน บ่ได้อิหยังบ่ได้ขอ
บ่ได้ขอ
คันแฮง แฮงหลุย
ครับ
แฮงขอแฮงบ่ถืก
แล้วแต่เพิ่นสิให้
แล้วแต่เพิ่นสิให้ นะครับ
ฮอดมื้อมากะสิฝันเอง เพิ่นสิให้มาเอง
ครับ ก็เลยว่า เอ้า มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อที่ 6 แล้ว สิเป็นจังใด
ครับ
เฮาก็มาติดตามกันลองเบิ่ง ก็สิย้ำ พ่อเฮฮาสิย้ำคำนี้
ครับ
การลงทุนมีความเสี่ยง ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น คันหาแม่น หามันเข้ามันก็คือแม่นนะครับ หาหลุดก็มี พ่อเฮฮานะ หาหลุดบ่มีจักตัวก็มีนะครับ อันนี้เว้าสู่ฟังนะครับ ให้พี่น้องได้คิด การลงทุนนะครับ การลงทุนมื้อนี้ งวดนี้เป็นงวดที่ 6 แล้วนะครับ เอาพี่น้อง เตรียมสมุดปากกา จด เฮาเล่นต่ำมื้อนี้ ศูนย์อย่างเดียว
ครับ
ถ้าศูนย์บ่มา ไทเฮาหมดสิทธิ์
โอ้ รูดศูนย์
เป็นหยังจังว่าศูนย์ติ ศูนย์ค่อนสิแจ้ง ศูนย์คักศูนย์แน่ ศูนย์ให้พ่อตาพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าอยู่ข้างๆ บ้านล่ะ มันก็เลยมา น่าจะมาศูนย์ คันฝันจังซี่ก็มาอยู่ ถ้าศูนย์นี่สิมันก็เคยมา มาฮอด 00 แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้แจก 00 ให้ แต่ว่าสายวิ่งสายรูด รูดไปโลด ศูนย์ ผู้ละนิดละน้อย พอได้ค่าน้ำปูน้ำปลาค่าปลาทูนะครับ อ้าว จด วิ่งรูดไปที่ศูนย์ จับคู่ 20 30 50 60 70 90 หกคู่ หกคู่ เด่นเน้นหนักวงกลม 02 05 06 07 นี่ตัวมัก ตัวมักซื่อๆ ดอกนะครับ แต่ว่าก็มีหัวคู่หัวหางเล่นเสมอก็ได้นะครับ มื้อนี้เฮาก็มาลองเบิ่งว่าศูนย์จะมาไหมนะครับ ก็ขอภาวนาให้มานะครับ เอฟซีเพิ่นก็รอคอยหลายเนาะนะครับ ตัวเลขเอามา
ยกเลยครับ
พร้อมโชว์ยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ยกเลยครับ
นี่นะครับ
พี่น้อง
นี่เด้อ อ่ะ
เอาแคปครับพี่น้อง
พอแล้วอะ ตามตลอด
ครับ เอาเห็นชัดเจนบ่ แต่ว่าบ่ได้แต้มให้ตัวนี้นะครับบ่ได้แต้มให้ตัวนี้บ่เป็นหยัง
02 ตัวเน้นอยู่
แต่ว่าส่วนมากก็บ่ใครออกตัวนี้ดิแต่ว่าสิบอกอย่าลืมกลับตัวเลขเด้อ
บนล่างไปกลับด้วยนะครับ
นะครับ บนล่างไปกลับด้วยพอห้ากับบ่มันอรหันต์นี่
บ่แม่นเทวดาเด้
บ่มันเทวดา
ลูกเทวดา
ลูกเทวดาเพิ่นซอย
อืม
พอห้าบ่ได้ว่าเจ้าของแม่นนี่
อืม
ผู้เพิ่นหัวแจ้งตาทิพย์พุ่นน่ะซอย
อืม
ซอยพี่น้อง FC
แม่น
นะครับ ว่าโอ้ยแม่นจังซั่นจังซี่นะครับ เพราะว่าพอห้าอาศัยเพิ่นนะครับ กันว่าสั้นบ่ได้มาฮอดจนหางวดติดปานนั้นหรอกนะครับ ฮะทางไลฟ์สดเห็นกันหมดบ่ครับ
ครับเห็นครับ
ผู้รอก็คือสิหายห่วงแหละเนาะเพราะว่าเขาเจ้าว่าเพจปลอมหลาย เพจปลอมหลายย่านว่ามันของแท้
ตัวจริงเสียงจริง
เบิ่งโฉมหน้าไอ้เพจจริงเพิ่นเด้อพี่น้อง
ครับ ครับ
ตัวจริงเสียง
เพราะว่ามันเขียนเฟซแล้วเดี๋ยวนี้เขียนเฟซเขาเจ้าว่าจักสิเอาตัวใดว่าซั่นหาลังเพจก็ว่า มี45 45นี่ก็เป็นเลขตามอยู่เมื่อนั้นเมื่อนี้หังบ่ได้ลงให้
เอาไปก็ได้45นะ
ก็แล้วแต่นะครับ ก็เลยบ่อยากจะให้เป็นหยังจังบ่มาเพิ่มเติมเลขตามที่เพราะว่ามีหกแล้วหกคู่อยู่นี่
คือบ่เพิ่มโลด45
เพิ่มไงเพิ่นฟังเอานะ
เออว่าให้เพิ่น
ฟังเอาเอง
ตาม 45เนี่ยเด้อพี่น้อง
ตาม45นำแน่นะครับ
ตามแน่45นะเลขตามที่นาบ่น่าสิทิมมันเถอะ
ครับ ตามได้ตาม45บ่ออกได้เมื่อนั้นสีทองพุ่นเนาะ
แม่น
อย่างน้อยๆก็มา405สิเฮาก็สิโอเคอยู่ดิ
โอ้ยกินคะนิ่งนี่เนาะเอามาตามนะมา
เอาตามซะซั่น
มันลอยมา30มันออกแล้วมันเหลือ
เอาผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนเบิ่งให้เด้อนะครับ เพื่อนพี่น้องยูทูบเบอร์แล้วก็ที่เตือนทั้งหลายว่าเอา45ลงให้น้ำแน่ว่าซั่น
พี่น้องที่รอคอยก็
ครับเอา
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
เลยสิเป็นเจ็ดคู่ปกติแล้วพอห้าบ่ให้เกินนี่เด้
เอา
สูงแล้วดินี่
เพราะว่ามันเป็นเลขตาม
ครับ
ตาม45เด้อพี่น้อง
อันนี้คือตัวตามปฏิว่าลงในหันคือบ่มีเพราะว่ามาไล่สดไล่สดหมู่ก็เห็นด้วยว่าเอา45นำแนว
หลายเสียง
หลายเสียง
หลายเสียงเพิ่นว่าเอาลงโหลดลงโหลดว่าซั่นเอาให้ตาม45ด้วยเด้อ
ผู้บ่เห็นก็เข้าไปเบิ่งไล่สดซ้ำอีกเทื่อนึงนะครับผู้มาที่หลังก็ตามนี่
ครับ ตามนั้นนะครับ
ช่องนี้ซูมบ่ได้สีแดง จะไปกดยังไว้บ่
อลิชากด
เอามาช้าดีกว่าไม่มาท่านอยู่ดอกตอนนี้
ทันอยู่ดอก
เที่ยงบ่
เที่ยงจ้ะ
เที่ยง
แต่เก่าเฮาก็ลง
9
8 โมง 9 โมงเนาะ
9 โมง 10 โมง แต่ว่าพอห้าก็โพสต์ไปแต่เช้าพุ่นละว่าย่านนั้นมันสวยไปกว่านั้น
หาย่านบ่มีเวลา
ย่านบ่มีเวลา
ไปหาฝันมาครับ ฝันบ่
ฝันได้ศูนย์นี่ล่ะ
ฝันได้ศูนย์ ลองฝันฟังนะครับ
ฝันว่าศูนย์ให้พ่อเฒ่าพ่อตา ศูนย์อย่างคัก
ศูนย์พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าก็บ่มีผู้มีชีวิตดอก
มีแต่ผู้
มีแต่ผู้ตุยแล้ว
มีแต่ผู้ตุยไปแล้ว
ตุยหมดทุกคนละ
ฝันว่าศูนย์ให้พ่อเฒ่าพ่อตาอยู่ข้างๆ เฮียน
เอามาให้นะ
แต่ว่าก็บังเอิญนี่ได้บ้านเลขที่เราผู้ศูนย์ให้ 145 เด้
โอ้
ฝันว่าจั่งใดก่อพ่อเฮฮา
ฝันว่าศูนย์ให้พ่อเฒ่า
ฝันมื้อคืนนี่บ่จ้า
พ่อใหญ่สมศรี
แม่นบ่ ฝันมื้อคืนนี่บ่
ฝันมื้อคืนนี่แหละ
45
ฝันมื้อคืนนี่ดิ
แล้วก็
ก็เลยว่าคันศูนย์บ่มาเฮาก็บ่เอาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่ติดศูนย์เฮาก็บ่ได้เท่านั้นล่ะนะครับ ที่บ่ได้จับให้ก็มี 01 04 08 กับ 00 เท่านั้น นอกนั้นให้หมด คันรูด หามันมาศูนย์อีหลีก็สามารถติด
ต้องให้ 145 ดิ
คนเมื่อกี้นี้ 145
ตัวมั่นใจตัวใดพ่อเฮฮา
วงกลมก็ 02 05 06 07
อันนี้แปลออกจากความฝันบ่จ้า
แปลออกจากความฝันๆ
ล้วน
ล้วนๆ ครับ ตำลาว ตำลาว
รอบนี้เป็นใดมั่นใจบ่จ้า
ก็ค่อนข้างอยู่ 80 เปอร์เซ็นต์
80 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพ่อเฮฮานี่ฝันแม่นมาหลายงวดแล้วเนาะจ้างวดนี้คันเข้าอีกสิเป็นงวดที่เท่าใด
ครับ มัน งวดที่ 6 งวดที่ 6 เด้อพี่น้อง
งวดที่ 6 แล้วจ้า
สถิตินั่นผ่านแล้วห้า
ค่ะ
เบิ่งถ้ามื้อนี้เข้าอีกก็ทำลายสถิติ
เป็นงวดที่ 6
เป็นงวดที่ 6
สถิตินะ ห้างวดติด
ห้างวดติด
ข้ามโขงเที่ยวลาว
มีเอฟซีรุ่นเก่าๆ
เด้อพี่น้อง
เอฟซีรุ่นเก่าๆ สิรู้เลยว่า อาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่นั่น ที่เฮ็ดลาว
ค่ะ
บ่แม่นผู้ใด พ่อเฮฮานี่นะ
เผยแล้วพี่น้อง
เผยแล้ว
เผยแล้วเผยแล้ว
เพราะว่า มีคนทักมาว่าอาจารย์ใหญ่คือบ่มีว่าซั่น อาจารย์ใหญ่นี่แหละครับ
ของแท้
ของแท้
คนเดียวกัน
คนเดียวกัน
ย้ำตัวเลขให้แน่พ่อเฮฮา ทั้งหมดมีจักโตจ้า
วิ่งรูดมาที่ 0 จับคู่ 02 05 06 07 09 เลขตาม เมื่อในไลฟ์สดนี่มีเลขตาม หมู่ว่าเอาตามนำแน่ว่าซั่น 45
ตาม 45
แม่น
บ้านเลขที่อะไรจ้า หลุดปากไปเมื่อกี้นี่
บ้านเลขที่อันพ่อใหญ่ที่สวนเนี่ยเล่า 145
บ้านเลขที่ 145
เพิ่มลงไปเล็กน้อยครับ 145
หามาเนาะ
แถม
แถม
ตัวกัน
ตัวกัน
ข้ามโขงเที่ยวลาว
ตัวกัน ตัวกัน
หลังมือ
โอเค โอเค ไลฟ์สดบ่แม่ผู้ใหญ่
ฮัลโหลค่ะ
ไลฟ์สด เอามาดูท้ายคลิป มาดูท้ายคลิป เดี๋ยวให้อันศิริยากรเพิ่นดังนำแน่
หวย
เอฟซีเพิ่น
เดี๋ยวเด้อจ้า
เอา
ลาวใช่ไหมคะ
พี่น้องซูมเองเด้อ
ค่ะ
นี่นะครับ
อ่ะ เอาจด จด จด จดค่ะ
เที่ยวลาว
บ่แม่น บ่ใช่ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอฟซี เพราะว่ามันเป็นงวดที่ 6 แล้วนะครับ
มาแล้วนะครับพี่น้อง
เป็นแนวทางเนาะ
ที่รอคอย
เป็นแนวทางพ่อเฮฮา บ่แม่น
พ่อเฮฮานะครับ
อรหันต์ที่เพิ่นซอย ที่ปู่เพิ่นซอยเท่านั้นนะครับ
สายวิ่งสายแล่นวิ่งศูนย์นะครับพี่น้อง
ครับ
พ่อเฮฮาฝันดีนะครับ
ครับ
ได้หางเดียวบ่ คันเอาหางเดียวเอา 05 เด้อจ้ะ โอ้ จะเป็นห่วง 07 นำเด้
โอเคเนาะ
เอา
ครับ
อ่ะ มันๆ กัน
วิ่งศูนย์
เราเน้นแต่ว่าเลือกเอาจ้ะ มา
แคปหน้าจอ
สายวิ่งสายแล่นวิ่งศูนย์เด้อพี่น้อง
ครับ ถ้าบ่มีศูนย์เฮาก็บ่ได้เท่านั้นล่ะ เว้ากันตรงๆ
คันศูนย์มา
ถ้าศูนย์บ่มานี่ ถือว่าไม่มีเฮนะครับ
มั่นใจว่าศูนย์สิมาบ่ครับพ่อเฮฮา
80 เปอร์เซ็นต์
80 เปอร์เซ็นต์
ศูนย์มาเป็นล้านบ่
บ่ บ่ เพิ่นสิว่าให้มาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ คันปู่ซอย คันเพิ่นซอยเฮาก็สิได้เท่านั้นล่ะ คันปู่บ่ซอยเฮาก็บ่ได้นะครับ เอาตามนั้นเนาะ
พ่อเฮฮาฝันแม่น
ครับ
โอเค โอเค
ครับ
ขอบคุณ ครับ เอฟซี ขอบคุณ
ครับ
ครีเอเตอร์มากๆ นะครับผม หมานๆ กัน มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเจอกัน สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อเฮฮาครับ
ครับ
19
2 ทุ่ม 20 กว่านาที
ฮานะครับ
เอาลงไลฟ์สดให้หน่อย
กดให้แล้วเนี่ย
เดี๋ยว เอาตามนั้นเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณ
ลงหมดเลย
เอากระดาษออกแน่ตา
โอ้ย ยายลุงจิ้มสุด